สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ โค้ชคนใหม่ของ Manchester United ครับนั่นก็คือโรเบน อโมริมครับล่าสุดนี้พี่แกก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับผมว่าพร้อมที่จะช่วยช่วยสโมสรครับเซฟเงินในช่วงตลาดซื้อขายครับเอาตรงครับอ่าพี่เจ๋งบิ๊กแอดอ๋อไม่ใช่สิโรเบน อโมริมครับอันนี้คือพร้อมช่วยจริงหรือว่าโดนบังคับครับที่ผ่านมานะครับ manchesterunited เนี่ยอัดงบสนับสนุนให้กับกุนซือของตัวเองเนี่ยในการทุ่มซื้อนักเตะแบบมหาศาลเลยนะครับเยอะจริงๆครับแต่ละทางด้านตลาดซื้อขายเนี่ยแต่ก็ไม่สามารถทำให้สโมสรเนี่ยกลับมายิ่งใหญ่หรือว่ากลับมาเทียบชั้นกับทีมหัวตารางได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการทีมคนไหนก็ตามครับแล้วก็ล่าสุดครับทางเทเลกราฟก็รายงานนะครับว่าโรบิน อโมริมครับโอ้โหอยู่เป็นเป็นงานครับนายใหญ่คนนี้ครับของปีศาจแดงเขาได้บอกเลยนะครับว่าพร้อมช่วยสโมสรลดภาระค่าใช้จ่ายในช่วงตลาดซื้อขายและดำเนินการตามแนวทางช่วยการเงินของสโมสรอย่างเต็มที่นะโอ้โห นี่แหละเขาเรียกว่าอยู่เป็นนะครับก็มีหลายมุมมองที่ท่านผู้ชมนั้นได้มองกันนะครับสำหรับตัวผมก็มีมุมมองอยู่สองมุมมองว่ามุมมองแรกก็คืออโมริมเองอ่ะต้องการที่จะปรับตัวเองในวิธีการทำงานของตัวเองให้เข้ากับระบบของฝ่ายทางด้าน อี นีออส นะครับฝ่ายของสโมสรเนี่ยเพื่อการทำงานระยะยาวนั่นเองครับนั่นคือช่วยการเงินสโมสรให้สโมสร คล่องมีสภาพคล่องนะครับเพราะตอนนี้สุ่มเสี่ยงกับการโดนกดการเงินเล่นงานนะครับแล้วก็จะเน้นในการปั้นนักเตะครับขึ้นมาใช้งานซึ่งบอกแล้วถ้าปั้นได้จริงแล้วนักเตะคนนั้นมันปังมันดังนะมันเล่นได้ดีเลยบอกเลยว่ามีแต่ดีกับดีกับสโมสรนะครับส่วนอีกมุมมองนึงก็คือเอาง่ายๆเลยอโมริมก็คงห้าวเป้งนะครับคิดว่าแบบกูเจ๋งกูเก่งนะอารมณ์แบบว่าใช้เงินน้อยแต่ประสบความสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะ <laughs> แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นมุมมองแรกมากกว่านะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันไปครับจะยังไงก็แล้วแต่จะใช้วิธีไหนก็ช่างเถอะครับจะเอาใครมาก็ไม่ว่ากันครับขอแค่พาแมนยูทีมรักของเรากลับมายิ่งใหญ่ก็พอสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ